สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านอาหารที่พวกเราจะไป ชื่อร้าน ฟเลเวอร์ออฟอินเดีย อยู่โซนบางนา ลาซาลซอย ห้าสิบแปด สังเกตง่ายๆคือปากซอยเนี่ยจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เข้าซอยประมาณ สองร้อย เมตร จะเจอร้านอาหารอยู่ขวามือเราค่ะ เป็นร้านอาหารที่ติดหนึ่งในสิบของ ร้านอินเดียในใจของเหล่านักชิมทั่วไปในเมืองไทยด้วยนะคะ
ข้างหลังจะเป็นที่จอดรถนะคะ อ๋อในร้านอินเดียค่ะ ที่จอดรถกว้างนะคะ
Something else.
We can go inside here the same.
Yeah.
Yep.
Okay.
ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้นะ ว้าว ร้านนี้เห็นหลายๆคนบอกว่าอร่อยนะคะ
พอได้ศึกษาข้อมูลอาหารคร่าวๆ ถึงได้รู้ว่าหลายๆเมนูในอาหารอินเดีย มีต้นกำเนิดมาจากกลุ่มชนโมกุล จากเปอร์เซีย ช่วงที่จักรวรรดิโมกุลมีอำนาจเหนืออินเดีย และด้วยความหอมของเครื่องเทศ เช่น มาซาล่า ทำให้คนที่ได้ชิมอาหารอินเดียต่างหลงใหลในรสชาติที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์อย่างนี้
Your favorite stuff to cook and what you like the most here, because this is our first time and we kind of want to. Um, so can we get like a couple of samosas to start? Yeah, like three, I think. Yeah. And then um,
ของทานเล่นจ้ะ ขนมทานเล่นนะคะ What is it?
we have places to go.
It is a bean, right? I remember.
hmm
อือฮึ
We have places to go. I found another place
อืม อร่อยค่ะ
on the way here.
อันนี้เราสั่งชาอินเดียมานะคะ เขาบอกมีใส่เครื่องเทศอะค่ะ นี่เราก็ ไม่รู้นะคะว่ารสชาติจะออกมายังไง เห็นเขาใช้เวลาเตรียมนาน พอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าร้อนมากค่ะ
คนอินเดียจะนิยมดื่มชาเพื่อละลายไขมันจากอาหารที่บริโภคเข้าไป รสชาติจะออกหอมเครื่องเทศสมุนไพร หวาน มัน ส่วนตัวแล้วจินนี่ชอบชาสไตล์นี้นะคะ อาหารจานแรกมาแล้วจ้า ซาโมซ่านะคะ เป็นขนมที่มีรูปร่างคล้ายกับกะหรี่ปั๊บบ้านเราค่ะ ข้างในเนี่ยมีไส้ที่ทำด้วยมันฝรั่ง หัวมันนะคะ บางร้านเนี่ยจะทำแบบรสชาติเผ็ดนะคะ
The pastry is really good.
ว้าว อันนี้เหมือนจะกรอบมากเลยนะคะ อืม ข้างในจะเป็น เอ่อ มันฝรั่งนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อืม หอมเครื่องเทศเลยค่ะเนี่ย แล้วก็ตามด้วยซอสอันนี้จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ อร่อยดีค่ะ อืม
And
จานหนึ่งจะเป็นไก่แทนโดรินะคะ
and best part of the chicken. I like this place already.
ไก่ย่างแทนโดรีเนี่ยเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากในกลุ่มอาหารปัญจาบนะคะ
Mm, it smells great.
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
It's right out of the oven.
โอ้โห นะ
Grab a chicken leg.
อืม How about the chicken?
Mm,
It's good, really good อ่ะ
really good. Yes.
ว้าวว้าวว้าว
They're definitely cooking it in a tandoor.
อือฮึไก่เหรอ
Rice, food, everything I can see.
โอ้ยร้อนมากเลยนะ เห็นคนเราบอกบอกว่าอร่อย ชิมดูหน่อยเด้อืม อืมระวัง It's a little bit sour อ่ะ
Yep, it's really good.
อืม มันจะมีกลิ่นอ่ารสชาติจะออกเปรี้ยวนิดนึง แต่เนื้อไก่อร่อยมากเลยนะ How to call this one? Tandoori chicken. อืม
This, so we're gonna see how yummy it is.
อีกจาน หนึ่งนะคะ
Sure, it's really good.
Good อ่ะ ว้าว นี่เราไปกินอาหารอินเดียมาเยอะนะคะ ร้านนี้ อื้อหือเห็นเขาบอกรีวิวกันห้าดาว มาชิมแล้วอาหารอร่อยจริง ๆ ค่ะ เหมือนไส้อั่วนะคะแต่รสชาติไม่ใช่เป็นเนื้อแพะ
เมนูคาบับเป็นเมนูเนื้อและผักเสียบไม้ย่างบาวันนะ มีลักษณะคล้ายกับบาร์บีคิว โดยนำเนื้อสัตว์เนี่ยไปโรยเกลือ แล้วย่างแบบบาร์บีคิวค่ะ ความหมายของเมนูนี้ก็คือละลายในปากนะคะ เห็นมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจว่าเมนูนี้เนี่ยพ่อครัวส่วนพระองค์เนี่ยปรุงขึ้นเพื่อถวายกษัตริย์อินเดียวัยชราที่สูญเสียฟันไปหลายซี่ค่ะ
Mm.
Oh, that's mushroom.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Mm.
Ah, okay. This one I remember we ate it before.
And now we have naan.
Uh-huh. Uh-huh.
Ah,
อ่า
now we have.
ปานีร์คือชีสแข็งชนิดหนึ่งของอินเดียที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนเต้าหู้แต่หอมมันกว่านะคะ
นี่คือ Spinach with cheese นะคะกับชีสนะคะคุณโรเบิร์ตชอบออเดอร์มากเลยจานนี้อ่ะเขากินมาหลายรอบแล้ว
This is mushrooms with cheese, which I've never, never thought of. This is naan korma.
กระเทียม นะคะน่านกระเทียมเนี่ย เห็นหลายๆคนเขารีวิวค่ะว่าน่านกระเทียมเนี่ย อร่อยนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู นะ
This is spinach.
ส่วนอันนี้ ส่วนหน้าไหนจะเป็นน่านชีสนะคะ
Want some cucumbers to cool you down?
แป้งนานเนี่ยก็จะกินคู่กับแกงร้อนๆนะคะ จะยิ่งขับรสให้ตัวน่านเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้น
Here. And then we should have some cucumbers coming out in a minute, which is the cool down part.
No more, right? All the food.
Got one more, one more dish,
Uh-huh. Mm.
which is cucumbers. And this should be interesting. I've never had mushrooms from,
This one?
yeah, I've never had mushroom in Indian food before.
Uh-huh.
So, dig in.
Let me see. Uh, here. Uh-huh.
This is where it was stuck to the walls of the oven.
Oh, okay.
If you ever watch them make it
Mm-hmm.
in a really good restaurant,
Mm-hmm.
they roll it out flat,
Mm-hmm.
press it out with their hands, and then they stick it onto the wall of the oven and bake it.
Okay. I thought we have one more. <laughs> Be careful. <laughs> What's that?
That's cold.
Oh my God. What's that?
<clears throat> Cucumbers
Uh-huh.
and yogurt and the kind of thing.
That's for dessert.
Nope.
What to eat which? Nine.
Everything. So
ถ้วยนี้มีชื่อว่าไรต้านะคะ หรือโยเกิร์ตที่ผสมกับผักดิบหรือปรุงสุกอะค่ะ นี่เราเลือกแบบที่ เป็นแตงกวานะคะ
this was more than I expected. It's more soupy than I expected to.
อ่าฮะ ถ้วยนี้น่าจะเป็นแตงกวากับโยเกิร์ตนะคะ คือเวลากินเนี่ยก็กินร่วมกับแกงตัวอื่นนะคะ มันจะช่วย balance รสชาติของอาหารอินเดียนะคะ มันจะได้ไม่ไม่แบบแรงเกินไปนะคะ โอ้โห แต่ร้านนี้อร่อยค่ะ ทุกคนชอบนะคะ especially Robert <laughs> especially this is the lamb, right?
Mm-hmm. Yep.
I want to try lamb. อ่าก็
เวลากินอาหารอินเดียเนี่ยอย่าลืมสั่งมากินกับอาหารจานหลักอื่นๆ อันนี้จะช่วยแก้เลี่ยนนะคะได้ดีทีเดียว
I tried straining out the cucumbers.
ส่วนของหวานนะคะ มีตั้งหลายอย่างเลยนะ แต่เราเลือกอันนี้ค่ะ
Mm.
เคียเป็น rice pudding นะ แบ่งกันนะคะ Pudding this is hot
Mm. I've never had it hot before. I always get it cold.
right? Yeah.
I think they just made it.
Mm-hmm.
Everything here was made to order.
อือฮึ Oh, but the
So they took so long.
smell like the milk flavor.
If it,
Yeah, it's usually they cook down like a lot of milk.
Yeah, I remember it's like the sticky rice, right?
if it was cold, I think it would have come out faster.
อ่า
I'm just saying. So it's clearly
นี่เป็นของหวานนะคะ rice pudding แต่อันนี้จะออกมาแบบร้อนๆนะคะ ที่เราเคยกินเนี่ยมันจะเป็นแบบเย็นนะ How about the taste?
Really good.
Very good. แต่ร้านนี้ถูกใจทุกคนนะคะ หอม นมอ่ะค่ะ
Really simple too.
หอมมากเลยนะคะ
More different flavor
เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ
had
because I like it.
หอมกลิ่นนมมากนะคะ
this food.
Hmm.
แต่ที่นี่คือหวานไปนิดนึงสำหรับจินนี่ค่ะ
No, kebab.
เพราะว่าจินนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหวานนะคะ
Huh?
No,
What is this used for?
See? Tic Tacs.
Salt นี้กลิ่นจะออกแบบ
that's rock candy
มีสมุนไพรนะคะ Baba, give it to me.
Mm.
Wait.
Yes.
And the candy.
Okay, let let me play first <laughs> and then we will take care the bill.
I told you. Fennel seeds and Tic Tacs.
and rock candy.
But
Also, it's not.
there's the rice,
It's not.
Fennel seed.
fennel seed and
It's it's rice.
the sugar.
Yes, candy.
Tic Tacs.
No, that's that's sprinkles.
Sprinkle เนี่ยค่ะเขาบอกว่าให้กินแล้วก็จะ ช่วย
I didn't get you a green one.
just help to balance the
The green one is important.
You need the green one.
Otherwise, it's not balanced.
What is the flavor of the green one?
I don't know.
Hmm?
It's like green M and M's. <laughs>
No,
<laughs> Yes.
it must be something like the
<laughs> Yes, it's green M and M's. That's actually accurate.
Fennel seeds.
The green one, it's like green M and M's.
Sugar.
เดี๋ยวเราขอลองก่อนนะฮะ <laughs> สุปนี
You're starting to make me crazy.
Ew.
And what does it taste like?
Just a sweet flavor.
And you should have some anise flavor from
You try it.
licorice.
Hmm?
Mm-hmm. It's good. Very anise flavor.
อือฮึค่าอาหารค่ะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะอืมก็ดูไว้นะคะ เพราะเราจะจำได้ว่าเราสั่งอะไรไปนะคะเพราะทุกครั้งที่เช็คบิลมาเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้นะ อืมหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทนะคะ
Arno's slow.
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ กลับแล้วค่ะ
สำหรับหลายๆคนจะรู้สึกว่ารสชาติของอาหารอินเดียเนี่ยเลี่ยน อร่อย หวานนะคะ จะเห็นว่าไปร้านอาหารอินเดียทีไรเนี่ยก็จะกินแบบมึนๆงงๆนะคะ แต่ทำไมอร่อยจังนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ตามไปได้นะคะ ร้านนี้เนี่ยอร่อยจริงค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย